ข้อควรรู้และสิ่งที่ควรทำในแต่ละวันในเกม Heartopia นี้มีอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยงั้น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 
ไอ้ตั้มมึงเอาตังค์แม่ไปเติมเกมเล่นอีกแล้วเหรอ
ปัญหานี้จะหมดไปถ้าคุณเติมเกมกับร้าน Easy Card ชื่อก็บอกอยู่ว่าเติมง่าย สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแอดมินบริการเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น จะเติมหน้าเว็บก็ได้ จะเติมกับแอดมินก็ดี มีหลายเกมดังๆให้เราเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็นเกมตระกูล Ragnarok ทั้งหลาย มีทุกภาคให้เราเลือกรวมไปถึง อาร์ โอ วี และ พับ จี Mobile Delta Force ก็มี Path of Exile สอง ก็มา มีหลายๆเกมให้เราเลือก แม้กระทั่งเกม Ragnarok M Classic มีโปรโมชั่นหลายๆอย่างใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น สามารถเข้าไปดูโปรโมชั่นได้ที่หน้าเว็บ หากมองหาร้านเติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลักฐานไม่มีเหลือแม่จับไม่ได้เมียจับไม่ทัน ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยกับเว็บ Easy Card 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 เริ่มเกมมาเนี่ยเขาจะมีให้เรานะครับเข้าไปที่เลือกเซิร์ฟก่อนเลย นี่ก็จะเป็นเซิร์ฟ ซี เซิร์ฟเอเชียไต้หวันฮ่องกงอะไรเนี่ยกอบง global อเมริกงอเมริกาก็มีให้เลือกนะครับ ผมก็จะเป็น เซิร์ฟอ่ะทีอันนี้ก่อนละกันนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยเลือกเซิร์ฟให้เรียบร้อย แล้วก็กดเริ่มเกมไปเลยนะครับ ทีนี้ก็จะเป็น cutscene ต่างๆ นานาเนี่ยน่ารักมากๆนะครับ ก็คืออันนี้ผมจะไม่ได้ดูแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะฮะ ก็กดข้ามไปเลย ก็จะเป็นการให้เราเนี่ยเลือกตัวละครตรงนี้ คือตรงนี้เนี่ยจะเป็นการที่เราเนี่ยจะเลือกว่าเราจะเป็นผู้หญิงหรือจะเป็นผู้ชาย ถ้าเกิดเราเลือกข้อแรกนะครับ นี่ก็คือฉันสวยสมบูรณ์แบบก็จะเป็นผู้หญิงนะฮะ หรือถ้าเกิดเราอยากจะเป็นผู้ชายเราก็เลือกข้อที่สองนะครับนี่เห็นปะอ่ะฉันคือขาประจำที่ติดอันดับหล่อที่สุดนี่ก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบแล้วแต่เลยเนี่ยก็คืออยู่ที่คำตอบเรานั่นเอง สมมุติผมจะเป็นผู้ชายใช่ไหมก็เลือกข้อที่สองนะครับก็กดเข้าไปแบบนี้นะฮะอันอื่นก็แล้วแต่เราเลยเราจะเลือกอะไรนะครับเป็นเหมือนกับว่าเป็นตัวละครของเรานั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นผู้ชายนะครับให้เราได้เลือกกัน แล้วก็จะตกแต่งใบหน้าตกแต่งทรงผมกันได้ ตกแต่งตัวละครของเราว่าเราอยากจะใส่ชุดอะไรยังไงก็ใส่ไปได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดเรานี้แบบเอ้าเลือกผิดทำยังไงดีล่ะเราอยากจะกลับไปเป็นผู้หญิงนะทำยังไงก็กดกลับไปตรงนี้นะครับกดไม่ต้องยืนยันมานะก็กดไปแล้วก็ไปสร้างใหม่นะครับแล้วก็เข้าไปตอบคำถามให้มันถูกนะครับนี่ก็เข้ามาให้ถูกต้องแบบนี้นี่ก็ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงก็ฉันสวยสมบูรณ์แบบนี่แล้วก็เลือกเข้าไปนะฮะก็รูปร่างหน้าตาก็จะกลายมาเป็นแบบนี้ผู้หญิงแท้ๆอย่างนี้นะฮะนี่ก็คือวิธีการสร้างตัวละครนั่นเอง เกมนี้ทำอะไรบ้างในแต่ละวันซึ่งในแต่ละวันเนี่ยเราจะมี quest มาให้เราทำด้วยนะฮะซึ่ง quest เนี่ยจะปลดล็อกมาในแต่ละวันนะคือมันจะปลดตามเลเวลเราซึ่งตามเลเวลเราก็จะมีแค่การทำ quest ประจำวันเท่านั้นนะฮะ ซึ่งจะมี quest ประจำวันแล้วก็จะมีอะไรมากมายมาให้เราทำแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยจะเป็น quest ประจำวันการที่เราทำได้ก็คือเข้ามาที่ตรงนี้นะครับเข้ามาที่ quest ทางด้านซ้ายนะฮะแล้วก็เข้ามาที่ข้างบนตรงนี้นี่ก็จะประกอบไปด้วย quest อะไรเนี่ยก็คือทำภารกิจพวกนี้นะครับเมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะได้ไอ้เจ้าตัว อี เอ็กซ์ พี มาซึ่งถ้าเกิดเราเลเวลขึ้นนะครับเลเวลของเกมนี้จะประกอบไปด้วยสมาคมนักพัฒนาตรงนี้นั่นเองนะครับถ้าเกิดสมาคมนักพัฒนาตัวเนี้ยมันเลเวลขึ้นมันก็สามารถอัพบ้านเพิ่มขึ้นอย่างเช่นตรงนี้เห็นไหมผมก็จะปลดตัวนี้มาได้ก็ทำเอาเงินมาแลกนะฮะปลดพื้นที่เพิ่มขึ้นของบ้านของเรานั่นเองเนื้อที่ก็จะกว้างมากขึ้นนั่นเองแบบนี้นี่เห็นปะก็จะทำการปลดตัวนี้มาให้นะฮะก็คือจะทำการขยายพื้นที่บ้านนั่นแหละนะครับทีนี้การที่เราจะเพิ่มพื้นที่บ้านเราจะต้องเลเวลนักพัฒนาตรงนี้เพิ่มการที่ตรงนี้จะเพิ่มก็คือต้องไปทำ quest ประจำวันมานี่เห็นปะก็จะเห็นว่าผมขาด อี เอ็กซ์ พี อยู่ยี่สิบถึงจะปัดไปได้เลเวลสิบสองนั่นเองซึ่งวันนี้ผมยังไม่ได้ทำ quest ประจำวันเลยนะครับพอทำเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแต่ว่าพอเราทำเสร็จไปแล้วเราจะไม่มีอะไรให้ทำแล้วเออเราจะไม่มี quest ให้เล่นแล้วก็คือเหมือนกับว่าติด cap level ของประจำวันนั่นเองนะครับซึ่งเราจะต้องกลับมาทำทุกๆวันนั่นเองมันถึงจะขึ้นย้ายไปอยู่กับเพื่อนได้ไหมเกมนี้มันอยู่กับเพื่อนเล่นกันยังไงคือเกมนี้เนี่ยเราสามารถย้ายมาอยู่กับเพื่อนได้นะครับก็คือ map เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยบ้านเลขที่ตรงนี้เห็นไหมก็จะเห็นว่าตอนนี้ผมอยู่บ้านเลขที่หนึ่งเห็นไหมก็จะมีบ้านเลขที่สอง สาม สี่อันนี้คือมีคนอยู่นี่ครับคือ map หนึ่งเนี่ยจะประกอบไปด้วยสิบสองคนนี่สิบสองบ้านจะอยู่ในนี้ถ้าเกิดเราออกเกมไปแล้วเราเข้ามาใหม่เลขที่บ้านตัวเนี้ยไอเนี่ยไอก็คือหมู่จำนวนตรงเนี้ยมันจะหายไปเนี่ยมันจะเปลี่ยนเลขคือเหมือนกับว่ามันจะสุ่มไปนะครับเราสามารถย้ายไปอยู่กับเพื่อนได้อย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่ที่หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่ตรงเนี้ยเราก็ไปอยู่กับเพื่อนโดยการเข้ามา login ใหม่นะครับ กลับไปที่หน้า login เลยและเมื่อมาที่หน้า login แล้วนะครับเราก็ถามเพื่อนของเราว่าเอ้ยอยู่หมู่ไหนวะเออเราก็เข้ามาที่ตัวนี้นะครับกดเข้ามาที่ตรงนี้แต่ว่าเซิร์ฟต้องอยู่เซิร์ฟเดียวกับเพื่อนด้วยนะเออแล้วก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าเห็นไหมหมู่บ้านของเพื่อนผมเนี่ยจะอยู่หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่อะไรเนี่ยสองสองอะไรเนี่ยเราก็กดเข้าร่วมไปหรือถ้าเกิดเราอยากจะหาเพื่อนเราก็พิมพ์ตรงนี้ตามเลขที่เพื่อนเราอยู่เลยนะครับแล้วเราก็กดค้นหาไปเพียงแค่นี้ครับเราก็กดเข้าร่วมไปได้เลยนะครับไปอยู่บ้านกับเพื่อนเราก็ได้ถ้าเกิดผมกลับเข้าไปใหม่เนี่ยครับมันก็จะย้ายบ้านของผมไปอยู่ที่อื่นเหมือนกันนะครับก็คือมันจะอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยจะอยู่ได้สิบสองบ้านเท่านั้นเนี่ยและเมื่อผมกลับมาแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าบ้านเลขที่ผมเปลี่ยนเห็นไหมมาอยู่บ้านเลขที่สี่แล้วก็คือออกเข้าใหม่มันก็จะเปลี่ยนบ้านนั่นเองนะฮะตรงนี้ก็สามารถย้ายไปอยู่ไปเล่นกับเพื่อนเราได้นะเออพากันวิ่งไปตกปลาพากันไปทำ quest นู่นนี่นั่นพาไปทำงานอดิเรกกันได้นะฮะเกมนี้บอกเลยว่า น่ารักจัดๆมีอะไรให้เราทำบ้างในเกม ซึ่งหลังจากที่เราทำ quest เสร็จแล้วนะครับในเกมนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยงานอดิเรกซึ่งจะประกอบไปด้วย เจ็ด งานด้วยกันนะครับตรงนี้เราสามารถเลือกเน้นได้เลยนะว่าเราจะทำอะไร ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถเอาไปแปลงเป็นเงินกันได้นะฮะหมายถึงว่าเป็นเงินในเกมกันได้ โดยงานแรกเลยนะครับเราก็มาดูกันว่างานเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเอออันนี้คือผมเพิ่งจะได้มานะครับก็คือให้เราเนี่ยมาให้อาหารน้องหมาเลี้ยงแมวอะไรเนี่ยก็ฝึกสุนัขฝึกแมวอะไรกันไปนะครับถ้าเกิดเราจะให้อาหารหมาก็อาหารสุนัขก็ใส่เข้าไปเขาจะบอกอยู่ว่าน้องตอนนี้กระเพาะเป็นยังไงบ้างหิวไหมอะไรยังไงก็สามารถมาเล่นกับน้องได้นี่น้องก็ตายไปแล้วเฮ้ <laughs> นี่ก็สามารถมาเล่นกับน้องได้ยิ่งค่าความสนิทของน้องเยอะเนี่ยความชำนาญของน้องเยอะเราก็สามารถเล่นกับน้องได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นการลูบนี่แต่ที่ปุ่มให้อาหารเพื่อแลกน้องแลกการให้อาหารน้องหมากันได้นี่ก็จะเอาอะไรไปให้น้องก็ดูดีๆนะฮะเออน้องมีอะไรจะกินกันบ้างอ่าให้อาหารสุนัขไปเลยปั๊บแบบนี้รับไอเทมตัวนี้มาอ่ะก็ได้มาแล้วนี่เมื่อกี้นี้นะฮะนี่ก็คือการให้อาหารหมาและแมวนี่แมวก็จะอยู่ในบ้านเหมือนกันนะครับแมวส่วนมากจะอยู่ในบ้านไหนวะน้องแมวน้องแมวผมอยู่ไหนเนี่ยน้องแมวเอานี่ไงน้องแมวมาแอบอยู่นี่นี่เองนี่ก็สามารถมาลูบน้องแมวกันได้มาเล่นกับน้องแมวน้องหมากันได้ในแต่ละวันเนี่ยนี่น้องก็จะนอนให้เราลูบไปแล้วน้องตายขาผักไปแล้ว <laughs> สามารถมาให้อาหารน้องกันได้นะฮะหรือไม่ก็ซื้อพวกอุปกรณ์ซื้อบ้านให้น้องกันได้นะครับโดยการที่เมื่อกี้เหมือนผมจะซื้อบ้านให้น้องมาแล้วนี่ก็จะเป็นกล่องกระดาษให้น้องมานอนนะฮะกล่องกระดาษของน้องแมวกล่องกระดาษของน้องหมาก็ <laughs> มันมีที่นอนที่ดีกว่านี้นะแต่ว่าเงินไม่มีเงินที่จะซื้อให้น้องไม่มีก็งี้แหละนะฮะทาสอย่างเราก็เป็นคนจนซะด้วยทีนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะ <laughs> เนี่ยก็สามารถซื้อของมาให้น้องกันได้จะมีร้านซื้อให้อยู่นะครับงานอดิเรกต่อไปก็จะเป็นดูนกใช่ไหมอ่าดูนกก็จะประมาณว่าถ้าเกิดเราไปเจอนกที่ไหนเนี่ยเราก็ทำการถ่ายรูปน้องมานี่อย่างเช่นผมไปเจอนกตัวเนี้ยบินอยู่นะครับซึ่งการถ่ายรูปน้องเนี่ยถ้าเกิดมันทำพฤติกรรมที่มันแบบพิลึกกึกกืออะไรเนี่ยถ้าเกิดเราถ่ายได้เนี่ยมันจะเพิ่มดาวนะครับนี่ยิ่งดาวดีๆเนี่ยก็สามารถขายได้แพงด้วยนะครับนี่ก็สามารถถ่ายรูปแบบนี้นี่ได้สถิติใหม่ก็คือนกสองดาวนั่นเองเพราะว่ามันกำลังกินเมื่อกี้นี้รวมไปถึงไอ้เจ้าตัวนี้เราก็สามารถถ่ายได้ตอนนี้มันจมน้ำตายแบบนี้อ่ะมันไม่จมแฮะคือมันจะเอาหน้ามุดลงไปในดินเอ้ยในน้ำเนี่ยก็สามารถถ่ายรูปกันได้อันนี้คือเป็นกิจกรรมดูนกงานอดิเรกดูนกนั่นเองรวมไปถึงงานจับแมลงงานจับแมลงนี้เราสามารถเอาของพวกนี้ไปขายให้กับร้านค้ากันได้นะจับแมลงตัวนี้นะนี่กิจกรรมจับแมลงเมื่อเราเจอแมลงเราก็ทำการง้างงับง้าง ลูกกระโปรงให้บินไปหามันลูกกระโปรงอ๋อไม่ถึงเนี่ยจับไม้ปิ้วโป๊ะไปโดนแมลงนี่เราสามารถจับแมลงได้แล้วได้แมลงปอเข็มแดงนี่ก็คือเราสามารถเอาแมลงพวกนี้ไปขายได้นะครับเนี่ยก็เป็นการหาเงินไปในตัวเช่นกันนะครับนี่ก็สามารถวิ่งไปใกล้ๆน้องแล้วก็หวดเลยโบ๊ะแบบนี้เลยก็ได้เช่นกันโบ๊ะไปดิเออนี่นะครับจับแมลงหรือเราอยากจะตกปลาก็สามารถทำได้เป็นงานอดิเรกตกปลาก็ทำการตกยิ่งเราตกปลาเยอะเนี่ยเราอัพเลเวลมันเยอะคุณภาพปลามันก็จะขายได้แพงขึ้นนะครับก็จะทำการลาก สายเบ็ดของเราเนี่ยเนี่ยจะเป็นสีเหลืองอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันเป็นสีแดงปลาหลุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ผ่อนๆไปแล้วก็ดึงมาดีๆให้ขึ้นมานี่ก็ตอนนี้ก็จะได้ปลาช่อนยุโรปสองดาวมาเรียบร้อยแล้วนะฮะหรือถ้าเกิดเราอยากจะทำอาหารล่ะทำอาหารก็ไปที่บ้านนะฮะเดี๋ยววิ่งกลับบ้านแป๊บโอ้ยดูบ้านแต่ละคนโคตรสวยดูดิอันนี้เขาเล่นมากี่ชาติแล้วเนี่ยโอ้โห โคตรสวยดูเขาทำบ้านกันแต่ละคนนี่บ้านผมนี่ชิดซ้ายไปเลยนะครับบ้านผมเน้นน่ารัก <laughs> ชิบหายหาบ้านไม่เจอเดี๋ยวผมกลับบ้านแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ผมถึงบ้านแล้วทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะทำอาหารใช่ไหมก็มาทำอาหารโดยการครับเตาเนี่ยเตาแก๊สอันนี้ก็ได้เตาแก๊สหรือว่าจะมีของผมจะเป็นพวกนี้แหละจะเป็นเตาอบไมโครไมโครเวฟอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเออก็ทำการซื้อมาแล้วนะฮะทีนี้ก็ทำการทำอาหารไปนี่เราสามารถเอาอาหารอันนี้มากินกันได้นะแล้วก็รู้สึกว่าจะเอาไปขายได้ด้วยเออทำกิจกรรมงานเลี้ยงอะไรกันก็ได้เช่นกันแต่ว่าการทำอาหารเนี่ยดูดีๆนะมันจะมีเขียวๆแบบนี้ให้เรารีบกดนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่กดเราปล่อยเลยตามเลยอาหารที่เราได้มาเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบนี้ <laughs> มันไหม้อะเออก็กดกันด้วยนะครับนี่กดไปปั๊บเราก็จะได้อาหารมาแล้วได้เห็ดย่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถเอาอาหารพวกนี้มาเพิ่มพลังงานในแต่ละวันกันได้นี่เห็นไหมเห็นไหมพลังงานผมจะเหลือเจ็ดสิบห้ากินอาหารเข้าไปนะครับก็จะเห็นบอกว่าหลังใช้จะได้รับพลังกายสิบแปดจุดเออตามอาหารที่เราทำมาเลยเนี่ยเห็นไหมก็สามารถกินได้นะครับถ้าเกิดพลังงานหมดเราไม่ต้องไปนอนข้ามวันเพื่อไปเอาไอ้นี่แล้วนะไม่ต้องไปเอาพลังงานแล้วนะก็คือกินอาหารได้เลยนะครับเพราะว่าเวลาเกมนี้มันมันตามเวลาจริงหรือเราจะทำสวนเนี่ยไปทำสวนก็คือมาที่แปลงผักของเราซึ่งแปลงผักตรงนี้เราสามารถไปซื้อได้นะในพ่อค้าเนี่ยครับซื้อแปลงผักตามเลเวลของเราตามเลเวลสมาคมของเราเนี่ยสมาคมนักพัฒนาเนี่ยมันเลเวลอะไรเราก็ไปปลดออกมานะครับทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะทำปลูกผักใช่ไหมทำสวนใช่ไหมก็เอาเมล็ดมาไปซื้อเมล็ดมาเนี่ยครับแล้วก็ทำการปลูกเลยแบบนี้ซึ่งตอนนี้ก็จะเห็นว่าทำไมผมปลูกได้สามอันเพราะว่าเลเวลการทำสวนผมมันขึ้นมานะฮะก็สามารถกดค้างมาแล้วก็โยนได้ทีละสามช่องเลยแบบนี้นะครับรวมไปถึงการที่เราเนี่ยปลูกออกมาเราไม่ต้องมารดน้ำบ่อยๆด้วยนะแล้วไอ้นี่มันมาบังทำไมวะเนี่ยเอออ๋อไอ้เมล็ดพันธุ์ผมหมด <laughs> ก็ไม่หมดนี่มันก็ยังมีอยู่นี่อ๋อหมาหมาหมามันมาบังเนาะเมื่อกี้นี้มาเดินขวางอยู่ได้ <laughs> ทีนี้ก็โยนเมล็ดใส่เข้าไปนะครับอ่ะใส่สิมีต้นผักกาดหอมขวางอยู่อ๋อวางไว้แล้วนะครับมันปิง <laughs> ทีนี้เมื่อเราวางเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการรดน้ำต้นไม้คือเราสามารถลดไว้เลยครับวันหนึ่งเนี่ยก็ลดลดคาไว้เลยมันจะเป็นดำๆก็จนกว่ามันจะหมดก็น่าจะวันหนึ่งอ่ะเออลดคาไว้คือมันลดใส่แปลงผักนะครับก็ลดไว้เลยนี่เพียงแค่นี้ก็เป็นการทำสวนพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเรียกว่ามาเก็บผลผลิตของเราที่เราทำได้นะครับตอนนี้ก็ทำการเก็บพวกนี้มาได้แล้วนี่เก็บผักเก็บผักให้เรียบร้อยอันนี้จะเป็นการเพิ่มการทำสวนก็จะเห็นว่าเมื่อผมเก็บแล้วเนี่ยไอ้ข้างบนนี้มันจะเพิ่มระดับความชำนาญจะเพิ่มนะครับเราสามารถพอมันเพิ่มเต็มแล้วเนี่ยเราสามารถมาอัพมันได้นะก็คือเข้าไปที่งานอดิเรกนะครับแล้วเราก็ดูว่าอันไหนมันเต็มอย่างเช่นตกปลาผมเนี่ยเออถ้าเกิดเราเลเวลเยอะก็สามารถปลดพวกนี้ออกมาได้เห็นปะก็จะเห็นว่าขาดการเชื่อมต่อตอนนี้เกมปิดไปแล้วนะฮะ <laughs> ก็ประมาณนี้เออเพิ่มคุณภาพปลากันเลเวลยิ่งเยอะก็คุณภาพปลาก็จะยิ่งเยอะนะครับบำรุงรักษาคันเบ็ดอะไรพวกนี้ก็ทำการปลดออกมันมาอันนี้จะเป็นงานอดิเรกของเกมนี้และหากบางคนเนี่ยเข้าเกมมากลัวว่าโอ้เล่นไม่เป็นอ่ะไม่รู้จะต้องเล่นยังไงอ่ะโอ้โหกลัวว่ามันจะงงๆใช่ไหมโดยที่เกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าเข้าเกมมาเราจะเข้าใจเกมนี้ได้ง่ายมากๆครับโดยการที่ว่าให้ไปทำ quest ก่อนเลยไปทำ quest ในเรื่องให้หมดนะฮะทำให้เสร็จไปเลยนะครับโดยวันแรกเนี่ยไม่เยอะนะครับทำไปแป๊บๆมันเหมือนกับว่าเป็นการสอนเราเล่นไปในตัวด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำโต๊ะ craft โต๊ะ craft craft ของอะไรอย่างเงี้ยเออทำบ้านทำอะไรพวกนี้ก็จะสอนเราไว้หมดในคู่มือตอนแรกแล้วเนี่ยไม่ว่าจะ craft ของยังไงอะไรยังไงก็ทำ quest ไปเลยครับทำ quest แรกๆให้เสร็จเนี่ยแล้วก็ไปทำ quest ประจำวันปลดพื้นทงพื้นที่อะไรกันก็วันแรกก็มีไม่เยอะนะครับหลังจากนั้นก็ทำงานอดิเรกไปเรื่อยๆนะครับไม่ยากไม่ยากเวลาของเกมนี้เป็นยังไงซึ่งเวลาของเกมนี้นะครับจะอัปเดตตามเวลาจริงเลยนะครับไม่ใช่ว่าเราเหนื่อยใช่ไหมเออพลังงานหมดเนี่ยพลังงานหมดเราต้องทำยังไงก็คือบางคนคิดว่าโอ้พลังงานหมดเราก็แค่ไปนอนใช่ไหมนอนตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งมันก็เต็มแล้วใช่ไหมแต่เกมนี้ไม่ใช่นะครับก็คือให้เราเนี่ยดูเวลาตรงนี้เลยนี่คือเวลาผมนะครับเวลาตอนนี้คือเก้าโมงหกนาทีเวลาจริงนะในเกมก็เก้าโมงหกนาทีตามไปด้วยนะครับเราไปนอนต่อให้เราไปนอนยังไงเนี่ยเราไปนอนในบ้านมันก็จะเวลาตามเวลาจริงเลยนะครับโดยที่ว่าการเพิ่มพลังงานเกมนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเออมันมันต้องเติมเงินหรือเปล่ามันต้องอะไรไหมเนี่ยเนี่ยพลังงานก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าเรามานอนนอนแล้วก็พลังงานมันก็จะเพิ่มเราอยากจะลุกเราก็ลุกขึ้นมานะฮะนี่ประมาณนี้เนี่ยก็คือเป็นการเพิ่มพลังงานและการเพิ่มพลังงานของเกมนี้เนี่ยก็คือก็เป็นการกินอาหารนี่แหละนะฮะก็จะเห็นว่าผมตั้งอาหารไว้กินที่โต๊ะเรียบร้อยเลยนี่ก็กินอาหารไปเป็นการเพิ่มพลังงานไปนะครับไม่ใช่ว่ามันตอนมันจะต้องไปเติมงงเติมเงินอะไรขนาดนั้นไม่ใช่นะฮะก็แค่ทำอาหารกินการทำอาหารเกมนี้ก็มีสร้างตรงสร้างเตามาแล้วก็ไปทำอาหารกันนะครับก็ทำงานอดิเรกการทำอาหารนั่นแหละแล้วก็มากินเพิ่มพลังงานกันได้นะฮะตัวนี้บอกเลยว่า ง่ายมากครับเออเป็นการเพิ่มพลังงานแล้วก็เวลาเกมนี้เห็นไหมก็จะเวลาตอนนี้เก้าโมงเจ็ดนาทีตามเวลาจริงเลยนะครับและเกมนี้นะครับมีมอเตอร์ไซค์มีจักรยานมีรถยนต์ให้ขี่กันด้วยให้ขับกันด้วยโคตรเท่เลยนะฮะโดยการที่เราเนี่ย login นะครับ login ครบเจ็ดวันก็จะสามารถปลดล็อกรถยนต์มาได้โดยการที่เราเนี่ยเข้ามาที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับชื่อว่าแอนดริวตัวนี้นะฮะเราก็มาคุยกับเขาเพื่อเป็นการซื้อรถนั่นเองนี่เป็นการเปิดร้านรถมอเตอร์ไซค์นี่ก็จะเห็นว่าตัวนี้จักรยานเนี่ยผมสามารถขี่ได้แล้วเออก็สามารถซื้อได้เลยนะครับตัวนี้นี่แล้วก็เราอยากจะขับรถยนต์คันไหนอยากขับมอเตอร์ไซค์คันไหนก็เก็บเงินมาซื้อเอานะฮะแล้วก็รถยนต์จะเลเวลสิบห้านะครับถึงจะปลดมาหรือไม่ก็จะเป็นรางวัล login นะครับครบเจ็ดวันก็มารับตัวนี้ไปนั่นเองนี่ก็จะเห็นว่าเจ็ดวันนะครับสามารถปลดล็อกตัวนี้ได้แต่ว่าในตอนที่เขาเปิดมาให้เราเล่นแล้วเนี่ยไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเป็นรางวัลนี้ตามนี้หรือเปล่านะฮะเราก็เข้ามาดูเอาละกันนะฮะก็จะมีรถยนต์ให้ขับมีมอเตอร์ไซค์มีจักรยงจักรยานนะฮะให้เราได้ขี่กันบอกเลยว่าทำได้ดีมากนะครับตัวนี้บอกเลยมันน่ารักจัดนะฮะอยากจะขี่จักรยานก็กดขี่จักรยานปูนปูนแบบนี้ไปนะฮะน่ารักมากนี่ชอบพาเพื่อนมาช่วยกันต่อจิ๊กซอว์กันได้โดยการที่เราเนี่ยมีจิ๊กซอว์เนี่ยถ้าเกิดเราไปซื้อมาเนี่ยก็จะมีจิ๊กซอว์พวกนี้มานะครับก็จะมีมาให้เยอะหลากหลายรูปแบบนะครับให้เราเอามาวางในบ้านนะฮะแล้วเราก็มาต่อจิ๊กซอว์เพื่อเอามาเป็นติดกับกำแพงเราได้แล้วก็เราสามารถเอาไปขายได้นะครับตรงนี้ก็คือตัวนี้เนี่ยเราสามารถชวนเพื่อนมาช่วยกันต่อได้ด้วยนะนี่ก็สามารถลากมาต่อแล้วก็เอาไปขายกันได้นะครับโดยการที่ให้เพื่อนเนี่ยเอ้ยอันไหนเราต่อยากๆอันไหนเยอะๆเนี่ยก็เรียกเพื่อนมาช่วยกันต่อก็ได้นะครับเอ้ยมาช่วยหน่อยอะไรประมาณนี้นะฮะบอกเลยว่าเขาทำมาดีมากนะครับตัวนี้บอกเลยว่าเราสามารถคุยกับเพื่อนกันได้ทั้งวันเกมเนี่ยเออนั่งแชทกับสาวๆนั่งคุยกับเพื่อนๆกันได้สนุกมากๆนะฮะแล้วก็จิ๊กซอว์เนี่ยต่อไม่ยากด้วยนะนี่ก็จะเห็นว่าผมได้ภาพนี้มาแล้วเราสามารถเอาภาพนี้เก็บไว้ได้และเอาไปขายได้ด้วยนะฮะไม่สามารถปั๊มเวลกันไปทั้งวันได้โดยเกมนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยสมาคมนักพัฒนาที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองนะฮะก็คือเราเลเวลสมาคมนักพัฒนายิ่งเยอะเราสามารถปลดพื้นที่บ้านได้กว้างมากขึ้นแต่ว่าตอนนี้ตังค์หมดอื้อซึ่งการที่เราตังค์หมดเราจะต้องทำยังไงให้ตังค์ขึ้นก็คือไปทำงานอดิเรกนะครับแล้วก็เอาไปขายเช่นตกปลาหรือทำสวนหรือทำอาหารอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้หมดเลยโดยวันหนึ่งเนี่ยเราทำได้ก็แค่เราจะเลเวลบ้านขึ้นก็คือต้องไปทำ quest รายวันนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะมีแค่ห้า quest มาให้ทำในแต่ละวันนั่นเองแล้วก็ quest เนื้อเรื่องมาให้ทำเมื่อเราทำเสร็จแล้วในวันหนึ่งใช้เวลาประมาณไม่ถึงชั่วโมงก็ทำเสร็จแล้วนะฮะตรงนี้แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปทำงานอดิเรกเพื่อไปหางานไปหาเงินเนี่ยไปทำเงินพวกนี้กันได้รวมไปถึงการที่เราเนี่ยไปวิ่งเล่นบ้านเพื่อนกันไปช่วยเพื่อนทำภารกิจช่วยเพื่อนต่อจิ๊กซอว์ช่วยเพื่อนพากันไปตกปลากันก็สามารถทำกันได้นะฮะโดยการตกปลาเกมนี้ก็ไม่ยากด้วยเออพากันไปช่วยกันแบบขึ้นเรือกันไปสิบสองคนก็ได้ไม่ได้สิขึ้นเรือกันไปหกคนเออ สิบสองคนเยอะเกินเอาแค่หกคนก็พอแล้วเนี่ยก็คือขึ้นเรือกันไปทีเดียวออกเรือไปหกคนแล้วก็ไปพากันไปตกปลาก็ได้เช่นกันเราไม่ต้องมามัวทำ quest กันนะฮะก็คือทำ quest รายวันทำ quest นู่นนี่นั่นมันตันนะฮะเกมนี้บอกเลยว่ามันจะติด cap รายวันนั่นเองก็คือเลเวลมันจะไม่ห่างกันมากนะครับเกมนี้ถ้าเกิดเราเล่นกันทุกวันนั่นเองมีกลิ่นอายเกม The Sims ร่วมกับ Harvest Moon ไปในแนวทางเดียวกันซึ่งเกมนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับมันมีกลิ่นอายของ The Sims The Sims ก็คือเราจะใช้ชีวิตใช่ไหมเราจะต้องกินอาหารเราจะต้องเข้านู่นนี่นั่นสร้างบงสร้างบ้านกันโดยการที่เราจะสร้างบ้านเราก็เข้ามาที่สร้างบ้านแบบนี้แล้วก็จัดตกแต่งบ้านตัวเองทำทรงทำสวนทำอะไรก็ได้ใช้ชีวิตกันได้อย่างอิสระมากๆนะครับโดยการเนี่ยเห็นปะก็จะเห็นว่าผมทำการตกแต่งบ้านจะเอากำแพงมาใส่แบบนี้นี่จะตั้งกำแพงกันจะสร้างห้องจะสร้างบ้านเองหรือจะสร้างเป็นห้องที่มันเป็นหมวดหมู่เลยก็สามารถทำได้โดยเกมเขาทำไว้ให้แล้วก็มีแค่เรามีอุปกรณ์มาให้เขาได้ครบอย่างนี้เห็นไหมก็จะมีเขาจะต้องให้เราไปคราฟมาก็จะมีโต๊ะอย่างเงี้ยโต๊ะน้ำชาโต๊ะอะไรพวกเนี้ยเมื่อเราคราฟมาเสร็จปั๊บเราสามารถสร้างเป็นห้องแบบนี้ได้เลยเนี่ยเขาจะจัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเรามีอันไหนแล้วก็มาคราฟเอาไว้เก็บใส่แล้วก็มาทำเอานั่นเองนะครับก็จะเห็นว่าผมปลดออกมาไว้ก็เยอะอยู่จำนวนหนึ่งส่วนอยากได้ก็คืออยากได้ตัวเนี้ยแต่ว่าไม่มีเลยนะครับนี่ก็สามารถสร้างเป็นห้องกันได้เราอยากได้ห้องอะไรก็สามารถมาสร้างกันได้อยากได้เฟอร์นิเจอร์ห้องนอนเนี่ยห้องนอนครบครันก็มีเหมือนกันนะฮะตัวนี้รวมไปถึง Harvest Moon ก็จะมีปลูกผักก็เนี่ยก็จะเห็นว่าเราปลูกผักกันมานะครับจะเห็นว่าผักผมปลูกเสร็จแล้วอุ้ยได้ผักกาดหอมมาใหม่ด้วยก็ทำการเก็บผักนะครับเก็บผักแล้วก็ทำการปลูกใหม่ถ้าเกิดเราจะปลูกใหม่เราก็เอามาแบบนี้แล้วก็ทำการโยนเมล็ดมันลงไปแบบนี้นะฮะซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมปลดเลเวลการทำสวนมาก็จำนวนหนึ่งก็สามารถโยนทีเดียวได้สามช่องแบบนี้เลยก็ได้หรือจะรดน้ำพรวนดินนี่รดน้ำเนี่ยรดน้ำก็จะรดได้สามช่องเหมือนกันถ้าเกิดเราเลเวลถึงแบบนี้ก็จะเห็นว่าผมรดน้ำเนี่ยรดน้ำผักกันเรียบร้อยเลยนะครับอันนี้จะเป็นงานอดิเรกทำสวนนั่นเองนะครับก็ทำการเก็บผักให้เรียบร้อยหรือเราจะวิ่งไปตกปลาก็สามารถทำได้เช่นกันโดยการวิ่งไปที่บ่อน้ำเนี่ยที่มีปลาแบบนี้เราก็ทำการโยนเบ็ดลงไปแบบนี้อย่าว่ายหนีสิเออเราก็รอปลามันกินเบ็ดของเราหลังจากนั้นก็ดึงมันขึ้นมาเออโดยการสังเกตที่สายเบ็ดของเราว่าเออถ้าเกิดมันแดงเราก็ผ่อนคันเบ็ดลงมาก็จะทำการตกปลามาได้แล้วนะฮะเนี่ยก็จะเห็นว่า มีอะไรให้เราทำเยอะมากๆหรือเราอยากจะเห็นแมลงใช่ไหมเราชอบสายจับแมลงเราก็สามารถเอาไอ้เจ้านี่มาเพื่อจับแมลงแบบนี้ได้โดยการโยนลูกกระโปงให้มันตรงกับแมลงที่เราจะจับแบบนี้ปิ้วโป๊ะแบบนี้จับแมลงได้แล้วนะฮะหรือถ้าเกิดเราเป็นสายทำอาหารเราก็มาทำอาหารนะโดยการเข้ามาที่สวนครัวของเรานี่อันนี้ผมจะครับไว้แล้วก็ทำการทำอาหารแบบนี้กดเริ่มทำอาหารไปเลยแล้วก็เราก็รอดูด้วยนะมันจะมีนาฬิกาตัวนี้นะครับหมุนเข้ามาทีนี้เมื่อมันหมุนไปจำนวนหนึ่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะเด้งมาเป็นสีเขียวให้เรากดแบบนี้ก็กดทำด้วยนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยเลยตามเลยแล้วไม่นะฮะมันเป็นอาหารไหม้เอานะเดี๋ยวข้าวไหม้นะฮะเพราะฉะนั้นก็รอกดมันด้วยนะครับไม่ใช่กดทำอาหารปุ๊บแล้วจะไปไหนก็ไปแล้วค่อยมารับของไม่ใช่นะแบบนั้นไม่ได้นะฮะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบนี้ อันนี้คืออาหารไหม้นะครับซึ่งอันนี้คือผมเผลอนะครับทำอาหารปุ๊บแล้วก็เผลอไหม้เลยเนี่ย <laughs> จะเป็นแบบนี้ซึ่งอาหารพวกนี้เราสามารถเอามากินเพิ่มพลังงานของเราได้เห็นปะก็จะเห็นว่ากินไปเพิ่มพลังงานได้สิบแปดจุดเออในในการที่เราเนี่ยไปตกปลาพลังงานมันก็จะใช้ใช่ไหมก็จะเห็นว่าทางซ้ายบนจะเห็นว่าพลังงานผมตอนนี้เหลือเก้าสิบหกเห็นปะนี่ประมาณนี้นะครับนี่ก็คืองานอดิเรกที่ผมได้ทำมาเมื่อกี้ให้ทุกๆคนได้ดูก็คือจับแมลงทำอาหารทำสวนตกปลารวมไปถึงการดูนก กิจกรรมดูนกก็คืองานอดิเรกนะครับก็คือให้เราเอากล้องตัวนี้มาจะปลดมาในตอนเลเวลแปดถ้าจำไม่ผิดนะฮะก็คือกดกล้องไปเพื่อถ่ายเจ้านกตัวนี้นี่ผมก็จะเห็นนกกระยางเจอนกที่ไหนก็กดซูมโดยการถ้าเกิดนกมันมีรูปร่างหน้าตากำลังทำกิจกรรมอะไรแปลกๆถ้าเกิดเราถ่ายได้ดาวมันก็จะมากยิ่งขึ้นแบบนี้นี่ระดับความชำนาญดูนกก็จะเพิ่มขึ้นถ้าเกิดเราเจอนกที่ไหนเราก็ถ่ายมันมา รวมไปถึงกิจกรรมเลี้ยงแมวและเลี้ยงหมาซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ปลดต้องเราเลเวลสิบสองก่อนนะครับทำ quest วันนี้ผมก็น่าจะปลดออกมาแล้ว ก็งานอดิเรกจะมีประมาณนี้นั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่ามีกลิ่นอายของเกม The Sims และเกม Harvest Moon รวมกันอยู่ในเกมเดียวกันนะฮะหรือถ้าเกิดเราอยากจะไปท่องโลกอยากจะเลี้ยงกระตุยกระต่ายอะไรเนี่ยเอออย่างเช่นเราเจอกระต่ายอยากจะเลี้ยงกระต่ายเราจะต้องทำยังไงจะต้องมาให้อาหารน้องก่อนโดยการหาจานข้าวแบบนี้นี่แล้วก็ให้อาหารไปโดยคิดว่ากระต่ายมันชอบกินอะไรเออมันชอบกินวัชพืชก็ให้มันไปไม่รู้ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยความระดับระดับกระต่าย <laughs> ก็จะเพิ่มขึ้นนะเราก็มาหากระต่ายเลยนี่น้องกระต่ายก็จะวิ่งเล่นอยู่แถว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 เนี้ยเมื่อกี้เห็นอยู่นี่ไงเจอแล้วนี่นะครับก็จะเห็นว่ากระต่ายมาแล้วก็กดให้อาหารน้องแบบนี้ก็ได้นี่ก็จะเห็นว่าผมเรียกกระตุยมานี่น้องกระต่ายน่ารักปะเนี่ยนี่มานี่เร็วมากินข้าวเร็วนี่เป็นการให้อาหารน้องกระต่ายเนี่ยเป็นไงน่ารักไอ้ ให้ข้าวกระตุยน้องกระตุยก็จะดมๆแล้วก็หายไปในจมูกไม่ใช่แล้ว <laughs> เราสามารถมาให้อาหารได้นะโดยเกมนี้มีสัตว์พวกนี้เยอะแยะมากมายตามท้องทะเลท้องภูเขาก็จะเยอะแยะมากมายเป็นแนว Open World ไปในตัวด้วยเช่นกันนะฮะตรงนี้สำรวจโลกกันไปในตัวด้วยแล้วก็จะสามารถสำรวจเพื่อนบ้านเห็นไหมก็จะเห็นว่าเพื่อนบ้านมันจะเห็นว่าเขาทำอะไรมากมายนะครับเห็นปะก็จะมาสอดส่องเพื่อนบ้านกันได้ไม่เหมือนเกมอื่นตรงที่ว่าเกมอื่นเนี่ยเข้าไปในบ้านเพื่อนเราไปช่วยเพื่อนทำอาหารทำอาหารทำบ้านอะไรเสร็จแล้วเนี่ยแต่บ้านตัวเองมันไม่กระเตื้องเลยเออก็มีเหมือนกันจะมีอยู่เกมนึงก็ถ้าจำไม่ผิดนะฮะก็คือเข้าไปในบ้านเพื่อนก็ไปช่วยเพื่อนทำเสร็จแล้วก็ต้องกลับมาบ้านตัวเองเพื่อนก็ต้องตามมาบ้านตัวเองแต่เกมนี้ไม่ใช่คือเกมนี้เนี่ยสามารถอิสระเนี่ยเข้าไปในบ้านเพื่อนได้ก็คือไปช่วยเพื่อนทำงานบ้านกันได้หรือเพื่อนวิ่งเข้าไปในบ้านเราตอนไหนก็ได้เช่นกันนะครับนี่หรือพากันไปตกปลาพากันไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆมากมายเกมนี้บอกเลยว่าทำได้ดีมากนะผมชอบมากโดยสรุปเลยเกมนี้ถือว่าทำได้ออกมาดีมากๆภาพเกมสวยน่ารักมากๆและเป็นแนว Open World สามารถให้เราใช้ชีวิตกันอยู่ในนี้ได้อย่างมีความสุขมากๆมีทั้งแบบให้อาหารสัตว์เลี้ยงมีเก็บผักมีตัดต้นไม้มีตกปลามีจับสัตว์ต่างๆมากมายนะครับพากันไปตกปลากันก็ได้ไม่ต้องใช้เวลาเล่นเยอะก็คือไม่ต้องมานั่งทำ quest กันอย่างเดียวทำแค่งานอดิเรกกันหาเงินไปสร้างบ้านหาเงินไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นหรือพาเพื่อนกันไปทำกิจกรรมกันเยอะแยะมากมายก็จะมีเห็นว่ามีกิจกรรมเนี่ยเห็นไหมท้าทายฟองสบู่อะไรเงี้ยพาเพื่อนกันไปทำกันได้ในเวลาที่กำหนดนั่นเองไม่ต้องมัวแต่ทำ quest เยอะแยะมากมายก็เน้นใช้ชีวิตนะฮะเกมนี้พากันไปทำผักปลูกผักอะไรกันได้ต่อจิ๊กซอว์ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยไปในระดับหนึ่งนะฮะขี่รถไปได้เช่นกันปูนปูน <laughs> และนี่ก็คือเกมน่ารักน่ารักจากเกม Heartopia ซึ่งจะเปิดให้เราเล่นในวันที่ แปด นี้นั่นเองนะครับเตรียมพบกับความน่ารักแบบนี้กันได้นะฮะโหลดได้ทั้ง Android มือถือ iOS และ พี ซี เออเล่นกันได้หมดทุกช่องทางนะครับเล่นกันได้ง่ายสเปคเครื่องไม่ต้องเยอะด้วยหากมีอะไรสงสัยตรงไหนมีอะไรอยากจะสอบถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็ขอฝากเอาไว้ด้วยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่ผมจะเอามาบอกในวันข้างหน้ากันอีกครั้งหนึ่งซึ่งเกมนี้ผมก็คิดว่าน่าจะได้ stream เช่นกันนะฮะก็ฝากเอาไว้ด้วยฝากกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะเวลาผมลงคลิปมันจะได้เด้งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยที่มารับชมและขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าไปและบาย